สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
อะคอย
FC มาจาก
นั่นละ
สหรัฐอเมริกาหรือว่า USA นะคะ มาบุกถึงนาลุงพลนะคะ วันนี้
เห็นไม่ได้
เยอะด้วยหนึ่งรถตู้
ยังก็อีกคนหนึ่งคู่อันเฮ็ดกับเขาวคู่กันนะนะ
อ๋อ ป้าไทยบ้าน
เออป้าไทยบ้านนะนะ
ก็เป็นคุณภาษาอังกฤษเนาะ
บางทีไม่รู้ปกกันจ้า
เจอแต่คนภาษาอังกฤษที่เมืองไทยนะบ้านไหนคะ
อยู่ต่างประเทศ
บ้านในหนองบัวลำพู
อืม
จ้า อันนี้ก็คนไหนล่ะ นู่นเขาอยู่ที่อะไรนะสกลเนาะ
สกลนคร
สกลนครไปรับเอาเขามาแล้วก็จะไปบ้านนู้น
โอ้ มาจากอังกฤษมาด้วยกัน
ใช่เอายายยังไม่ได้ดูเหรอ พูดจริงๆนะ มันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นมา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเสือป่า ตอนนี้มี FC เดินทางมาที่ ทุ่งนา
มีกระจกให้เรียบร้อยนะคะ
ตรงดิ่งเข้ามาอุดหนุน
ผืนละ300
ป้าคำใสกกอกทันที
อันนี้ทอด้วยมือนี้ก็400
ไปดูหน้าแม่ค้าหน่อยนะยิ้มออกหรือยังนะฮะ
นะคะยิ้มแป้นเลย
คุณแม่ค้าคุณแม่ค้ายิ้มออกหรือยังเอ่ยคุณแม่ค้า
ยิ้มออก แล้วเพราะว่าเห็น FC เข้ามาอุ้ยดีใจนะคะ
โอ้ย
แม่ อันนี้แหละสวยค่ะในมือน่ะ
อันนี้เอาอยู่
ไหน
อือหือเอาแล้วเพิ่นถือไว้แล้ว
ถือไว้เลยนะคะ
เห็นเราใส่ เห็นใส่ก็เลยสวยก็เลยอยากได้เนาะ
อุ้ยนี่คุณพี่นิ่มๆเลยนี่เพิ่งมา
ไงยายดูยัง
เลย
ดูยังรายการ
นี่เนี่ยจะเอาสีไหนคะนี่จะเอาสีแจ่มหรือสีอะไร
มีไซส์ใหญ่ไหม
ไซส์ใหญ่
XL
จาก XL นี่ก็ XL ฝรั่งนะคะ
เอาฤกษ์เอาชัยสีส้มนะฮะ
หวานเนาะ
สีส้ม
คุณข่อยโลก
ก็
เจ้าหวานซื้อ
บางคนเนี่ยมาแล้วเขาก็ไปเลยนะคะ
คนนี้ว่าวันอังคารไหน
ไปเลย
เอาไม่ได้
เอาจริง
ยาไปไหนล่ะ
หลงวันหลงคืนแล้วแม่ดา
หาย
มาแล้วมาแล้วเพราะว่า YouTube บังหมดแล้ว
อันนี้เหรอเด้อคะคิดให้
บ้านแม่คำใสแตกอีกแล้วนะคะ
250หมดนะคะเนี่ย
มานี่
กระโปรงกางเกงก็มีนะคะ กระโปรงนี้ใส่ดีนะคะ คือมีกระเป๋าด้วยใส่เงินใส่โทรศัพท์ร่วงลงไปเลยนะคะ
เพราะว่าซื้อฝากเขา4-5 คนนะ
โอ้โห
ใจยิ้มออกแล้ว
ตอนนี้จะลอยเลย
ฝันดีไหมเมื่อคืน
ตอนนี้ยูทูบเบอร์กับฉันชิดเลย
ร้านแตก
โอ้ดีใจ
ปิด
เนาะ
ทำลูก
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเย้
เดี๋ยวก็ถูก FC แล้ว
ดีใจทีหนึ่ง
เดี๋ยวพอแล้วได้แล้ว
ร้านแตกแล้ววันนี้
เลือกได้นะคะนี่
โอ้
ขายทันหรือเปล่าเนาะ
หาทันหรือเปล่าคิดนะช่วยช่วยช่วย
ใครจะเป็นเลขาเนาะนี่
ช่วยช่วยคิดนะช่วยคิด
ไม่ทัน
คิดทันค่ะมาเยอะกว่านี้ก็คิดทันนะคะไม่เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เหมือนไก่ตกน้ำเลยนะคะ วันนี้
เมื่อวานเดินนั่นก็เลยคิดไม่ออก
เดิน โอ้ย กินข้าวก็เพิ่งกินข้าวเช้านะคะ มันเหนื่อย เอาดีใจดีใจนะคะโอ้ยมีแต่กล้องด้วยนะคะ
เอาหมด
อาเจ้ย
เพื่อนนะคะ
ป้าไม่เสียชีวิตแล้ว
ยิ้มได้แล้ววันนี้
ชุดแม่กับสายร้านแตกเลย
คิดว่า
ขอบคุณ
พี่เอ้ยคิดว่าโอ้ยอันนี้ใส่มาเป็นหลายปีแล้วเสื้อล้ำพี่ จ้านี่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 แล้วก็ทางนี้นะคะ พี่พี่
ไม่อยากได้เสื้อไอ้
เนี่ย
สั้นเอออันนั้นใส่ไม่เป็น
ฮะอันนี้เสื้อผ้าฝ้ายนะพี่ อันนี้กระโปรงกางเกงแบบยาวก็มีนะ แบบยาวไปไหนแล้ว
นี่มันเป็นผ้าหมักโคนไม่ตกสีนะคะ มันนิ่ม
อันนี้มันสั้นไป
ไม่ตกสี
นะพี่อันยาวมีนะพี่ เนี่ยอันยาวมันนะเนี่ย
ที่บ้านเรามันสีอะไรนะยายที่ซื้อมาสีแดงกับสี
สีแดงกับสีน้ำเงินแม่ซื้อมา
เนี่ยสีนี้ก็สวยนะคะ มีกระเป๋าด้วย โอ้ยดีใจดีใจนี่ค่ะ
ดังเท
สีนี้ด้วยนะคะ
สีส้มน่ะสวยค่ะ
มันสีกันนะน้อย
สีส้มสวย
จ้าจ้าได้
เสือผ้าไป
มันเข้า
เสือ
ใส่กับอะไรก็เข้ากัน
เอ้าก็กระบังเจ้าอยู่
เดินมานี่แล้ว
เสือก็มาที่นี่แล้ว
ก็อยากไปไล่เจ้าก็อยากติดต่อกับน้องมนต์ไหม
มีกระจกด้วยนะคะ
มน
มนชัยอ่ะ
อ๋อครับ
อ่าฮะก็อยากเว่ากับเพิ่นไหมให้ก็เฮ็ดตั้งแต่ก็ค่อยสิได้เว้า
มีลายอยู่ครับมีลาย
มีลาย
เดี๋ยว
อันนี้ไม่เอา
แล้วก็ค่อยส่งของแม่ไปให้เขา
ฮะ
เดี๋ยวแอดกับแม่เสร็จแล้วค่อยส่งของแม่ไปให้เขาได้
อ๋อเอาเลือกให้แม่สิเอาอันยาวนะ เอาแต่ที่สีเรายังไม่มีนะลูก
พอดีแล้วสนิทเสียวยาวเป็นไร
อันนี้แหละมันพอดีเลยค่ะ
ไม่เอาต้องเอาสีอื่น
หาอยากได้สีเบี้ยมีสีเขียวไหม
เดี๋ยวให้เพื่อนเลือกจะได้สวยๆเลยนั่นน่ะ
กระโปรงน่ะมันเหลือน้อยแล้วนะคะ
ลุ้นนะคะว่าปาล์มใส่
ก็คิดอยู่ว่าโอ้แม่คำสายเอากางเกงมาเยอะๆหน่อยเลย วันนั้นเขามาเรียกเอาหมด
อืม
เนี่ยละเรียกเอาไปหมดนะ
เอาโดนซะแล้ว
ลูกค้าเมื่อวานก็คนละ
ก็เอากระโปรงค่ะไม่ได้เอากางเกง
เมื่อวานที่คนอยู่
เออมีแต่
ใต้
อืม
ไม่รู้
รู้จักหมดทุกคนนะ
ทำให้หน่อย
ผ้าฝ้ายผ้าเข็นมีกระเป๋าด้วย
FC ยังรู้จักแม่บุญถิ่นด้วย
อันนี้นะเพื่อนว่าสีเขียวนี่เพื่อนจะเอาเนี่ยนี่ค่ะ
รู้จัก
ตัวนี้แม่จะเอาใช่ไหม
จ้าเอาแล้วแต่ตัวนี้ยังไม่มั่นใจว่าเอามาเนี่ยยังไม่มั่นใจ
แจ็คเก็ตเพิ่นเขาบ่ค่อยมีเนาะหมดแล้ว
คิดให้299 300ก็คิดให้250นะคะ
เอาสิ
เออ
โอ้โห
ร้านแตก
แล้วนะคะขาย
เลิกไป
ขายดี
เยอะมากเป็น10ตัว
1,500เลย
แม่คำใสเจอ FC มาจากอเมริกาเหมาหมดเลย
แต่นุ่มนะ นิ่มนะผ้านั่นนะ
ผ้านี่ใส่สบาย
ใส่ง่าย
จากอเมริกาเลยนะคะนี่
อันนี้ก็
มาเหมาเลยนะคะ
250กับ500แค่นั้นตัวอย่าง
จ้าเอาเลยค่ะมาแล้วก็ช่วยป้าคำใสด้วย
สวยๆ เออ ใช่ เข้าชุดกันเลย
เข้าชุดราคาสีส้มนี่นะเข้า
สวยไผสวยมันเนาะ
ใช่สวยค่ะสวยมันแต่ว่าสีแดง
เออ สวยแล้วค่ะ
อันนี้นะคะว่าสวยๆทั้งนั้นนะคะ
ผ้ามันนิ่มด้วยไม่ตกสีด้วย
อยากได้อันเนี้ยอยากได้อันนี้
เสื้อได้สามค่ะแม่
เอาสักสี่ห้าก็ได้
โอ้สี่ห้าตัว
แม่คำใส
โอ้ยก็ถึงว่านั่นแหละ
อันนี้มันก็
ก็ยังพุทโธพุทโธอยู่
วันนี้เลิกงามยามดีเนาะ
ใช่แล้ว
ทั้งวันไม่ได้ขายใช่ไหมวันนี้ขายไปกี่ตัวแล้ววันนี้
เอานี้ค่ะ
แล้ว
ก็ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ สีสดใสสวย
สีมันไม่เหมือนกัน
แม่เหมา
ฝั่งทางนี้นะคะนี่สีแดงนะคะ
ไม่มีอ่ะ
นี่สีแดง
อุตส่าห์ไม่ซื้อข้างนอกนะเนี่ยอุตส่าห์มาหาแก
ๆ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
อุดหนุนแกนะคะ เดี๋ยวแกจะเป็นลม
โอ้โห ดูแล้วนี่เต็มมือแล้ว
ขาสั่น
ออเดอร์กับไลน์ก็ทำให้เป็น
ก็ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะร้านแม่ก็ดีใจกับแม่คำใสด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ลูกไผ่เขา